สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามบ่ายๆครับผม กับช่องบ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม เลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าพี่น้อง พามาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ มื้อนี้เหยื่อเขียดจับมาไว้ เขียดอีโม่ <laughs> คือเก่าครับผม เบ็ด 50 หลัง อันเก่านี่แหละครับผม หมายใส่กะบ่อนเก่านี่แหละครับพี่น้อง มันแห้งมันแล้งมันบ่มีหม่องไป แต่ว่าหม่องเก่าเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่เด้ครับ ไป ผมจะพาไปเบิ่งสภาพหมายพี่น้อง สภาพหมายก็ประมาณนี้แหละครับ หม่องเก่านี่แหละครับผม เนี่ย สิใส่ปลาบัวโซนแรก บ่อนนี้ก็จะเป็นโซนที่สอง แล้วก็โซนที่สามก็อยู่ทางพู้นครับผม ออกไปทางพู้นครับผม ติดตามใส่เบ็ดครับผม เหยื่อเขียด มื้อนี้ผมจะใส่ไปจนฮอดมืด มาติดตามเบิ่งพี่น้องว่าผมจะได้จักโตครับ ติดตามกันว่าจะได้หลายปานใดครับผม เราติดตามตอนยามเบ็ดกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม ไปพี่ครับพี่น้อง บาดนี้ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับบาดนี้ ใส่ไว้ประมาณชั่วโมงแล้วครับ ยามเบ็ดรอบแรกกัน นี่แหละครับปลาบัว ใส่สองฝั่งเด้อพี่น้อง ครับผม บรรยากาศดีๆครับผม ยามมื้อแลง นก โอ้ย บรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง หุ่นตะเว็นครับ ตรงนี้ 5 โมงกว่าๆ ก็จะได้ยามเบ็ดประมาณรอบนี้รอบนึงแล้วก็รอบหน้าแล้วก็จะได้เมือบ้านพี่น้องเอ้ย มันค่ำ ค่ำผมก็ย้าน ผมมาคนเดียว หลังนี้เงียบอยู่ ของพุ่นก็เงียบอยู่ มาคนเดียวบ่กล้าอยู่นั่นปานใดครับผม เดี๋ยวยามฮอดค่ำนี่ก็สิได้เมือบ้าน มื้อเช้าก็จั่งค่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงครับ หลังนี้ก็ยังเงียบอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ลุ้นไปเรื่อยๆ ทางนี้ว่างได้ มีลุ้นบ่หลังนี่ เอ้า เบ็ดคือสีโกงๆพี่น้อง โอ้ อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเด้อ ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ลงไปเบิ่งมอๆ โอ้ ตีหล่อนซื่อๆ โอ้ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง โอ้ ครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บ ไปครับ เป็นไงแล้วก็เบื้องหลังต่อไปบาด นี่เนาะ ฝั่งนี้ใส่มาเหลืออีกสองหลังนะครับ ฝั่งนี้ใส่บ่หลาย เอา <laughs> พี่น้อง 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 นั่น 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 มีแต้มแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ช่อน ไอ้ช่อน เห็นป่ะครับพี่น้อง แต้มแรกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก โอ้ <coughs> น่ะ โอ้โห ตัวสวยอยู่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นเหยื่อเขียดตัวบ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้อง กอตาเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม แต้มแรก ตัวงามอยู่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว โอ้ กอถึกตาเลย ขออนุญาตใส่เหยื่อครับผมพี่น้อง ครับ หลังจากที่ยามโซนนั้นแล้วแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งเนาะครับ ผมยางฟังทั้งนี้บ่ได้ บ่ถืก ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มันบ่ถืก วันนี้มายามโซนนี้พี่น้องครับ นี่ โซนเก่านี่ละ โซนมันๆนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไปสองฝั่งคือกัน ใส่นอเบ็ดบัด ของคุณก็ใส่ไปครับผม สามหลัง เขียดยังอยู่ เอ้า หลังนี่หล่อน โอ้ หล่อนยาวเลยครับพี่น้อง เอ้า ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อเบ็ดครับผม พี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรกได้ตัวหนึ่งครับ ต่อมามันบ่ถืก ผมเลยบ่ถ่ายเหมือนกัน เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ บรรยากาศ ตะเว็นกำลังสิตกดิน โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดปะครับ คิดฮอดบ้านฮอดซองปะครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวมันจะตกดิน เดี๋ยวผมจะมายามอีกรอบนึง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารอบแรกนี่ที่ได้จักตัว แต่ปลามันสวบดีอยู่เด้พี่น้อง บับปุ๊บบับอยู่ครับ น้ำมันนี่แหละ ของเก่านี่แหละครับ เบิ่งเด้อ มันสิหมานบ่หมานครับผม เบ็ดหน้าแล้งเนี่ย <laughs> เหยื่อเสียบ เหยื่อลอย เหยื่อเขียดหน้าแล้ง คาดเดายากอยู่ครับ มันบ่คือหน้าฝน เพราะว่าปลามันก็บ่คือหน้าฝนแล้ว เอา ตามยามรอบสุดท้ายกันครับ แล้วก็สิได้เมือบ้าน พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำแลง <laughs> มีเขาเจ้ามาเล่นพารามอเตอร์ครับ โอ้ บินได้สูง ยอดเลยครับ โอ้ บินได้คือเพิ่นเด้เนาะ <laughs> บินมา โอ้ ครับผม มาไกลแล้วครับ มาไกลแล้ว <laughs> ครับผม เขาก็ใส่เบ็ดอยู่ภาคพื้นดิน เพิ่นก็บินอยู่เทิงฟ้า โอ้ เฮ็ดใดบินได้คือเพิ่นเนาะ เนาะ เนาะ เบิ่งล่ะ โอ้ ให้ไปยามเบ็ดกันครับพี่น้อง ไปพี่น้องมาเนี่ย รอบค่ำรอบสุดท้ายครับ โอ้ย ก็สิบ่ได้ยามเบิดปานใดแล้วครับ มันค่ำผมก็ย้าน <laughs> ก็สิยามตั้งแต่หม่องที่มันโล่งๆ เป็นแปลนนี่แหละครับ ไปติดตามยามกันไปพี่น้อง สิหมานบ่ ครับพี่น้อง โอ้ มันมืดครับผม ผมก็ย้าน <laughs> มันสิทุ่มนะครับ กำลังสิทุ่มนี่แหละ 6 โมงกว่าๆ สรุปยอดแล้ว แลงนี้ได้ตัวเดียวครับ ได้ปลาค่อตัวเดียว <laughs> อย่างที่เห็นแหละครับผม จังใดกะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวดาพาเลาะทุ่งต่อไปเด้อครับ เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อเช้าจั่งค่อยมาลุ้นใหม่ครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมื้อเช้าจั่งว่ากันอีกรอบนึงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ